สวัสดีนะครับทุกๆคนมาพบกันกับผมโค้ชแบงค์นะครับสอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับก็เป็นการเล่นกล้ามเนื้ออกเสร็จแล้วนะฮะก็ต่อไปก็จะเป็นการเล่นกล้ามเนื้ออะไรวะกูก็ลืมเหมือนกันนะครับเฮ้ยกล้ามเนื้ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนึกก่อนแป๊บนึงทุกคนอย่าเพิ่งสวนอย่าเพิ่งสวนเดี๋ยวนึกก่อนแป๊บนึงอ๋อกล้ามเนื้อปีกนะครับปีกมันก็จะบินได้อย่างนี้นะครับทุกคน ไงวะเดี๋ยวนึงกล้ามเนื้อปีกโอเคยังไงวะกูก็ลืมเหมือนกัน กล้ามเนื้อปีกเงี้ยแหละโอเคทุกคนเป็นท่า row นะครับ dumbbell row นะครับแต่ผมใช้ก้อนหินน้ำหนักเกือบ70 โลนะครับ โอเคนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะใครจะลอกเลียนแบบก็แล้วแต่คุณนะผมไม่ว่าแต่ห้ามลอกเลียนแบบผมบอกแล้วแต่ถ้าใครจะลอกเลียนแบบก็แล้วแต่คุณนะครับเพราะมันอันตรายนะครับผมบอกไปแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าโค้ชแบงค์ไม่เตือนนะครับผมแต่ว่าผมเล่นแบบนี้แหละครับเล่นจนขี้ลาดเล่นจนขี้แตกเลยนะครับทุกคนเล่นจนขี้จะออกตูดอยู่แล้วทุกคนโอ้โห เล่นโดนจริงๆมากนะครับโอ้โหบางทีผมเล่นอยู่ดีๆผมปวดท้องแทบเข้าห้องน้ำไม่ทันทุกคน ทุกคนอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมหลังผมเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าความบ้าคลั่งผมเล่นอย่างนี้ ผมเป็นคนแบบนี้จริงๆนะครับทุกคนโอเคนะครับไปถึงนะครับ ไหวเปล่าเนี่ยโอเคนะครับ จะสังเกตดูผมบีบสะบักเข้าหากันตลอดนะครับ ผมจะไม่เล่นกระชากนะครับ อยากมีกล้ามเนื้อใหญ่ต้องอดทน ขอทหารอดทน สวัสดีครับ อย่างนี้นะครับผมโอเคขอบคุณครับผมเรียบร้อยอ้าวลืมเอาหลังให้ดูอีก นี่หลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอเค